ไม่เหมือนเลยอ่ะ ไม่เหมือนเลยแม่
แข็งมีอยู่บ่ แข็งมีเนาะคุณ ไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พุทธัสสะหาสมิทาสีวะ พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสกาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิ
โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานัง ขันตาชาตาเวทาปฏิกามาสุ นาภูมิพันตาวานาโส โนต ระ
เอามันจะสิบอกว่าเอา ใจเย็นๆใจเย็นลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาวันนี้ทางคุณไพรัตน์นนท์สเกตนะเจ้าของบริษัทเพียวมาร์เก็ตติ้ง ที่ นะท่านจะสวดพิเศษให้นะ สวด สะเดาะเคราะห์ให้นะอนุโมทนาสาธุเจ้าพระคุณ พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าคุณพระราช สิทธิ วราจารย์นะ
ไอ้คุณ
น้องเงินกับที่แนวยาวคนนี้เด้อคุณ
โอ้ยจะกี่เก็บค่าไฟผมนับไป
เห็นถ่ายรูปเราก็ได้รูปแล้วบ้าง
เอาน้ำหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อ
แค่อิ่ม
ไปกินข้าวกันบ้างยังเนี่ยโชเฟอร์เนี่ย กินข้าวบ้างยังเนี่ย
ก็มีครับแต่ไม่ถึงนี่
ไม่ถึง
เต็มที่ก็ 400
เอานำไปนำไป
ได้ดูแค่นี้
แสงเทียนทอง2,000 ปี ก็จุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับตามคำพี
ไปขึ้นรถเพราะว่าตอนนี้เวลา 9 โมง
ปั้น
กว่าแล้ว เราจะต้องเดินทางไปวัดมณีวงศ์ที่ต้องไปฉันเพลที่วัดมณีวงศ์จะต้องไปถึงที่โน่น ต้องก่อน5 โมงเย็น5 โมงเช้า
ไปยื่นเข้าไปลูกยื่นเข้าไป
จะต้องไปถึง5 โมงนะ อาจารย์
วางไว้ที่นี่ไปกราบแล้วก็ไปได้ลูก
เรียนเวลา 5 โมงเช้านะ รถถึงนี่แล้ว
ชยันโต ชยันโตชยันโต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิ
แป๊บนึงนะครับ ยืนรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
สาธุ สาธุ โอ้ อลังการงานสร้าง
ชย ชย มเหสุรัง คหโร หริทเทวา ชย ชย พรหมา สุรโค ชย ชย นาโค วิรุฬหโก วิรูปักโข จันทิมา รวิ อินโท จะ เวนะตโย จะ กุเวโร วรุโณปิ จะ อัคคิวาโย จะ ปาชุณโห กุมาโทาตารัฐโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสาเพชยราโมภวันตุโนชยธรรมโมจาสังโฆจาทัสสปะโลจาชัยยกา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ตั้งใจพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม สาธุ สาธุ สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาทีนี้
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเครื่องสังฆทาน จตุปัจจัย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน จตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุเอายกมือเอาพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย
แก้วเสด็จออกจากถ้ำ ลอยไปหา กัน ระหว่างเขากะเหรี่ยงเขานางบวชแล้วก็เขาทุเรียน ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ยังมีผู้ที่พบเห็นอยู่ แต่ถ้าเมื่อหลัง 30 ปีที่ผ่านมาก็คือประมาณ 2530 หลังจากนู้นก็จะมีเห็นประจำ
อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัพพยวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทานจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ตัวแทนยกมือ เก็บกับโยมแจกนะยกถวายพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาส่วนตรงนี้มีของอยู่ด้านหน้ายกถวายพร้อมกัน ครูบาอาจารย์นิมนต์นิมนต์รับช่วยรับหน่อยสักสองสามรูปนะ ถ้าเราไปโยมโยมก็ได้โยมช่วยยกของ เราค่อยๆทยอยเข้าไปนะ ก็ขอแจ้งยอดถวาย วัดนี้เป็นวัดที่สี่นะโยมนะ จตุปัจจัยถวายทั้งหมดเป็นเงิน 31,805 บาท 31,805 บาท สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ฝนตกครับ
มาได้เลยโยมมาได้
เอาต่อไปสองวัดครับ คือฝนตกหรือเปล่า ถ้าฝนไม่ตกวัดต่อไปมันจะเป็น วัดมาฆบูชาเราจะเห็นภาพ รูปปั้นเหล่าสาวก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยญาติโยมก็เข้ามา ด้านในของ ศาลาอเนกประสงค์
จุดจุดหรือบ่จุดมั้ง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน จตุปัจจัยไตยธรรม พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
องค์ที่หนึ่งเป็น อุทยานมาฆบูชา วัด ส่วนองค์สุดท้ายเป็นวัดนางรอง นะซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไม่เท่าไหร่ เราไม่ต้องไป เลยนิมนต์ท่านมาณสถานที่แห่งนี้ โยมที่จะถวายของอะไรก็ ถวายให้ท่านไป
นะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำพิธีกรรมในการเจริญพระพุทธมนต์หน้าองค์พระธาตุกันนะโยมนะ ส่วนท่านที่จะร่วมทอดผ้าป่าก็ขอเรียนเชิญมาด้านนี้นะแล้วมารับไม้มงคลทางด้านนี้ทอดผ้าป่านะ100 บาทเราแจกนะเพียงชุดละ20 บาทนะชุดละ20 บาททานอาหารก่อนโยม นะเอาด้านในเลยนะโยมนะโยมที่จะทอดผ้าป่านะบูรณะพระธาตุส่วนท่านที่จะมาขอพรองค์หลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์มาจังหวัดปราจีนไม่ได้มากราบนมัสการมาหลวงพ่อบ้างนะเราชอบอะไรเราชอบแกงไก่เราชอบ ต้มยำก็ดีเราชอบ ดอกผักชีเค็มเพชรศักดิ์สิทธิ์มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทางด้านนี้มาหลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์หลวงพี่ครับขอหยุดสักครู่ครับ